นะครับตัวอย่างที่สามนะครับจงหาเส้นกำกับ และเขียนกราฟนะครับของสมการตัวนี้นะครับจากสองตัวอย่างที่ผ่านไปอ่ะเราจะสังเกตว่ามันไม่มีเส้นกำกับแนวเฉียงเลย โอเคครับคราวนี้มาดูความแตกต่าง ดูความแตกต่างนะครับตัวนี้ถามว่ามีแนวตั้งไม่มีแน่ๆครับจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์มองง่ายๆถัดไปมีแนวนอนไหมคำตอบคือไม่มีแนวนอนเพราะว่าดีกรีของตัวเศษ มันมากกว่าดีกรีของตัวส่วนไม่มีแนวนอนแต่มันจะมีแนวเฉียง นะครับมีแนวเฉียงเมื่อไหร่เมื่อดีกรีของเศษ มากกว่าดีกรีของส่วนอยู่หนึ่งโจทย์ตัวนี้คือข้างบนเป็นสองข้างล่างดีกรีหนึ่งมากอยู่หนึ่งมีมีแนวเฉียงแน่ๆ โอเคนะครับไม่มีแนวนอน อ่ะก็เริ่มเลยนะครับ <coughs> อันดับแรกครับหาเส้นกับแนวตั้ง หาเส้นกับแนวตั้งนะครับ หาเส้นกำกับแนวตั้ง ทำยังไงครับก็อย่างที่ว่าครับจับตัวส่วนเท่ากับศูนย์ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แก้สมการปุ๊บอ๋อได้ x เท่ากับ ลบหนึ่ง เป็นเส้นกำกับแนวตั้ง เป็นเส้นกำกับ แนวตั้ง อ่าถัดไปครับ ผมก็วาดก่อนเลยนะครับวาดกราฟก่อนเลยนะครับ วาดเส้นกราฟขอเป็นตัวนี้เป็นหนึ่งแล้วกันครับตัวนี้ เส้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่วาดกราฟครับลงเส้นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ เทียบกับแนวตั้งนะครับมันทำไมยังเอียงอยู่นะครับ โอเคนะครับนี่ชื่อ x เท่ากับ x เท่ากับลบหนึ่ง x เท่ากับลบหนึ่งนะครับเส้นกำกับแนวตั้งผมถัดไปนะครับ หาเส้นกับแนวแนวนอนไม่มีหาแนวเฉียงอ่ะอย่าเพิ่งหาทิศทางก่อน ทิศทางนะครับหาทิศทาง หาทิศทางนะครับหาทิศทาง ทำไงครับก็คือการ take limit เลยนะครับหาทิศทาง ลิมิต ลิมิตของตัวโจทย์นะครับ x กำลังสองส่วนด้วย x ลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ เอ๊ะอันนี้เป็น x บวกหนึ่งนะครับ x เอ่อเข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านซ้ายมือ โอเคนะครับโจทย์ลิมิตอย่างที่ว่าครับแทนค่าลงไปนะครับข้างบนนะครับลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง ข้างล่างศูนย์ เราแค่อยากรู้ว่าศูนย์ซ้ายหรือศูนย์ขวาอ่ะมาดูดีๆครับ เข้าใกล้ลบหนึ่งเนี่ยอันนี้คือลบหนึ่งทางซ้ายทางซ้ายนะครับตัวเลขก็จะประมาณลบหนึ่งจุดหนึ่ง ลบหนึ่งจุดหนึ่งเอาไปบวกหนึ่ง ลบหนึ่งจุดหนึ่งเอาไปบวกหนึ่งก็ติดลบนะครับติดลบ ติดลบนะครับลบบวกเจอลบบวกเจอลบครับ ก็เท่ากับลบ infinity แปลว่ากราฟมันจะพุ่งลง โอเคนะครับอ่าถัดไปนะครับ ถัดไปดูทางด้านขวามือบ้างนะครับลิมิต ของ x กำลังสองส่วนด้วย x บวกหนึ่ง x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวามือ ครับทางขวามือนะครับตัวนี้ทางขวามือ แทนลงไปนะครับลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งตัวล่างกับศูนย์ชัด เราอยากรู้ว่าศูนย์ทางไหนนะครับอย่างที่ว่านะครับลองวาด ลองเขียนเส้นจำนวนดูนะครับ อ่านี่เป็นลบหนึ่งเข้าใกล้ทางขวาอยู่ประมาณนี้มันคือลบ ศูนย์จุดเก้า ประมาณนี้ลบ ศูนย์จุดเก้า ลบ ศูนย์จุดเก้า มาแทนลงไปนะครับมาบวกด้วยหนึ่งออกมาเป็นเป็นบวก โอเคนะครับเป็นบวกมันเลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตัวนี้ บวกเจอบวกครับบวกเจอบวกก็เลยเท่ากับ บวกเจอบวกนะครับ ก็เป็น infinity แปลว่ากราฟจะพุ่งขึ้นคร่าวๆนะครับอย่างเงี้ย เข้าสู่ทางซ้ายมันเป็นลบ infinity ใช่ไหมมันก็จะพุ่งลงอย่างเงี้ย ทางขวาครับมันก็จะพุ่งขึ้นอย่างเงี้ย โอเคครับนั่นคือลักษณะของมัน ถัดไปนะครับ แนวนอนไม่มีเส้นกับแนวนอน ไม่มีเส้นกับแนวนอนครับ ไม่มีแนวนอน หาแนวเฉียงครับ หาแนวเฉียง หาแนวเฉียงอย่างที่ผมบอกครับหาแนวเฉียงคือการตั้งหาร อ่ะผมก็ไปตั้งหารนะครับ x กำลังสอง ถูกหารด้วย อ่ะขอเขียนใหม่นะครับ <coughs> อ่า x บวกหนึ่งผมหารด้วย x กำลังสอง ผมก็ตั้งหารครับการตั้งหารจำได้ไหมครับเอา x ไปหาร x กำลังสองได้เท่าไหร่ครับได้ x ใส่นี่ ใส่ข้างบนนะครับ ได้ x ใส่ข้างบนถัดไปครับ จับตัวนี้มาคูณนี่อีกทีหนึ่งครับ ผลลัพธ์คูณกับตัวหารได้ x กำลังสอง ได้ x กำลังสองนะครับ เห็นไหมถัดไปคูณอีกครับคูณให้ครบทุกตัว x คูณหนึ่งได้ได้ x นะครับ สุดท้ายปุ๊บจับมาลบกัน ได้เท่าไหร่ครับได้ลบ x ลบ x นะครับเหมือนเดิมครับกระบวนการถัดไปเอา x มาหารลบ x อีกทีหนึ่งได้ลบหนึ่ง ได้ลบหนึ่งโอเคนะครับกระบวนการถัดไปครับเอามาคูณอีกทีหนึ่งครับลบหนึ่งคูณ x ก็ได้ลบลบ x ถัดไปนะครับ คูณให้หมดนะครับลบหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ ลบหนึ่งจับมาลบกันอีกครับคราวนี้ ลบปุ๊บจะได้ได้หนึ่ง หมดเรียบร้อยเลยครับสุดท้ายเราต้องการให้อะไรตัวข้างล่างคืออะไรตัวเนี้ยคือ คือผลลัพธ์ตัวนี้คือเศษเราไม่ได้สนใจเศษตัวนี้เราสนใจผลลัพธ์ตัวบน ก็คืออะไรครับ ผลลัพธ์ของมันก็คือ x ลบหนึ่งนั่นคือนะครับ y เท่ากับ x ลบหนึ่งตัวนี้แหละนะครับตัวนี้แหละนะครับที่เราหามาเนี่ยตัวนี้แหละ y เท่ากับ x ลบหนึ่งนะครับเป็นเส้นกำกับแนวเฉียง เป็นเส้นกำกับแนวเฉียงนะครับ เป็นเส้นกำกับแนวเฉียง เดี๋ยวผมขอมาเขียนข้างล่างนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง เป็นเส้นกำกับแนวเฉียง อ่าคราวนี้นะครับวาดกราฟครับวาดยังไงครับ y เท่ากับ x ลบหนึ่งจำได้ไหม จำได้ไหมครับ x เท่ากับศูนย์ y ได้เลยครับ x เท่ากับศูนย์ปุ๊บส่งผลให้ y เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ x เท่ากับศูนย์ครับเนี่ยแทน x เป็นศูนย์ลงไปปุ๊บ y เท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น x ศูนย์ y ลบหนึ่งผมก็มาแทนค่า <coughs> กำลังจะวาดกราฟนะครับเดี๋ยวบางคนงง ผมกำลังจะวาดกราฟเส้นนี้ คือเนื่องจากกราฟเส้นตรงหาจุดสองจุดพอจุดที่นิยมคือจุดตัดแกน x แกน y จุดตัดแกน x คืออะไรคือแทน y เป็นศูนย์จุดตัดแกน y คือแทน x เป็นศูนย์เนี่ยนี่ผมแทน x เป็นศูนย์แล้วได้ y เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ x เป็นศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ x เป็นศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งสมมติอยู่ประมาณนี้ โอเคครับอยู่ประมาณนี้นะครับถัดไปครับแทน y เป็นศูนย์บ้างนะครับ y เท่ากับศูนย์ส่งผลให้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เป็นศูนย์ เนี่ย y เป็นศูนย์ปุ๊บ x ก็เลยต้องเป็นเท่าไหร่ครับ x ก็ต้องเป็นหนึ่งนะครับก็จับย้ายข้างไปทำมาได้ x เท่ากับหนึ่ง y ศูนย์ x หนึ่งครับเพราะนั้นจุดผมผมอยู่ที่ y ศูนย์ y ศูนย์ x หนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเคครับอยู่ตรงนี้ผมก็แค่วาดเส้นเชื่อม เส้นกำกับของผมนะครับ <coughs> เส้นกำกับ จริงๆบางทีเวลาเขาลงเส้นกำกับเขาลงเป็นเส้นปะนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเขียนเส้นปะลำบาก เส้นตรงผมเขียนง่ายกว่าผมก็เลยเขียนเป็น เส้นเส้นไม่ปะเลยนะครับ นะครับผมก็ลากแล้วนะครับจะลากเส้นแล้วนะครับ ลากลำบากนะครับ ลากมาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับเส้นกำกับผม เส้นตัวนี้มีชื่อว่า y เท่ากับอะไรนะ x ลบหนึ่ง โอเคนะครับ อ่าคราวนี้ผมจะลงกราฟแล้วนะครับจะลงกราฟแล้ว เนี่ยครับสิ่งที่กราฟมันบอกเรามันคืออย่างนี้ครับ มันคือบอกว่าถ้า x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้ายกราฟมันต้องพุ่งลงลบหนึ่งทางซ้ายเนี่ยครับกราฟมันจะพุ่งลงอย่างนี้ โอเคไหมทีนี้ลบหนึ่งทางขวาล่ะลบหนึ่งทางขวากราฟมันต้องพุ่งขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับทีนี้กราฟเนี่ยมันอย่างที่บอกครับมันจะทำตัวชิดเส้นตรงนี้เมื่อไปทางขวา แล้วมันก็จะชิดเส้นตรงนี้เมื่อไปทางซ้ายอย่างเงี้ย ครับกราฟมันก็จะนะครับคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ คร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ ปัญหาคือว่าเดี๋ยวมันจะตัดมันตัดกราฟไหมอย่างเงี้ยมันตัดกราฟไหมก็ลองหาจุดตัดดูเราจะได้วาดกราฟได้สวยขึ้น นะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมขอวาดตรงนี้ไปก่อนละ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับใครเขานะฝั่งนี้ เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้ายกราฟพุ่งลง ไปเรื่อยๆมันก็ชิดเส้นชิดเส้นนะครับชิดเส้น ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรตัดนะผมก็วาดเลย เนี่ยครับฝั่งหนึ่งมาแล้วถัดไปครับอันนี้อย่างที่บอกครับมันก็จะไปอย่างนี้ของมัน นี่ก็ชิดเส้นตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ ใกล้ๆนะครับ มันเข้าใกล้ อ่า คราวนี้จุดตัดครับ เหลือแค่จุดตัด ผมก็หาจุดตัด จุดตัดนะครับ จุดตัด แทนอะไร ผมแทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการ x เป็นศูนย์ปั๊บ ผมได้ y ไปเลยครับ อ่า y เท่ากับศูนย์ส่วนด้วยศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ศูนย์ y ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ง่าย ตัดกราฟที่จุด x ศูนย์ y ศูนย์ ตัดแค่จุดเดียวเลยครับ ผมก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มต่อกราฟครับ มันก็จะมาประมาณนี้ ปึ๊บ มานี่นะครับ ก็วิ่งไปนี่นะครับ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ลักษณะกราฟคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ จริงๆไม่คร่าวนะ ก็คือประมาณนี้เลยแหละ ตัดกราฟตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆเส้นกำกับก็ชิด ทำตัวชิดเส้นไป สิ่งที่สังเกตให้สำหรับข้อนี้คืออะไรครับ เนี่ย ดีกรีของเศษมากกว่าส่วน มันเลยมีเส้นกับแนวนอน เอ้ย แนวเฉียง มันเลยมีแนวเฉียง มันไม่มีแนวนอน หาได้โดยการตั้งหาร ทุกคนตั้งหารเป็นหมดเลยครับตัวนี้ สิ่งที่ได้ก็คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์คือ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง ก็มาวาดเส้นกราฟ y เท่ากับ x ลบหนึ่งเอาเอง คือเส้นนี้ โอเคนะครับ